สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่ผมมาช่องอุ้ยสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องอุ้ยดั้มซิ่งดินด่วนครับ คลิปนี้ก็พามาดูหน้างานครับ ถึงไหนกันแล้วพายุกับเขามาแล้วพี่น้องเอ้ยจะเสียแล้วว่าแล้วดอกเก็บงานกันอะไร เอาอีกแล้ว พวกน่ะมืดฟ้ามัวดินไหมเราพี่น้อง <coughs> มืดจื้อคือแล้ว เอ้ยน่ะ อ่ะ ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ค่อนๆแล้ว นี่พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ดันจะฝนตกมาก่อนแล้วมาเลี้ยง ตกมาเนี่ยก็น้ำท่วมปล่อยกันแล้วยุบบวกไง อ่ะ นี่ก็เทเลี้ยงกองมาครับมือนี่เกียรติครับ ก็เกือบจะเสร็จแล้วเหลืออีกไม่เยอะครับ มาแล้วหัวหน้าไง อ่ะ ทางนี้ก็เรียกว่าอะไรครับ อ่ะลมมาแล้วครับ เออเออเออ ไปเอาไปเอาชักเขียวกันพี่น้อง <coughs> ลมกำลังมาเลือดถือเท่ามาโอ้เนาะ มาแล้ว เปิดไฟมาแล้วรถ สงสัยในเมืองฝนตกแล้ว ในเมืองเนี่ยน่าจะตกแล้วนะครับ ปกติมันมัน มันมืดบ่ครับเลยแต่ว่านี่ผมปรับแสงกันครับ เมื่อวานนี่ลมไงกรุบเลย โอ้มาแล้วครับ พายุทอร์นาโดครับ ไงกรุบมาแล้วครับ โอ้ มาแล้วพายุ โอ้โห รถจะไหนมาหลายแท้นี่ ไปจะได้ไปง่ายดิ ว่า ลมมาแล้วลมมาแล้วไม่รู้ฝนจะมีไหม น่าจะมาพร้อมกันแล้วครับฝนกับลมครับ โอ้ทางหนาวนะไงกูฟ้าได้บ่ ทำพายุทอร์นาโดนะพี่น้อง ไป เดี๋ยวดูด้านนี้กันครับ ว่าทางนี้ไงกูฟ้าแล้ว อ่า บ่เหลือครับลงเม็ดแล้วครับ ลงเม็ดแล้ว มืดจึงคือแล้วพี่น้องมาเลย ถล่มอีกแน่ครับมือนไม่ใช่เดี๋ยวนอนนอนเว้นเดี๋ยวมือน หาเป็ดมาลาบมือน มืดจึงคือเลย รถมาได้ใส่คือหลายเจ็บไปเนี่ย บ่เลือกมาเนี่ย น่าจะตกแห้งครับ <coughs> น่าจะแรงครับเมื่อวานนี่ก็ตกครับเมื่อวานนี่ ตกทุกวันครับ ช่วงบ่ายๆเราจะค่ำครับ เมื่อวานตกแต่อยู่บ่วันนี่ใครอยู่ บ่อดินเขาออกได้ก็ครับ บ่อดินทรายครับ แหมบ่ทันนี่นี่ บ่ทันหรอก อยู่ไกลไปแล้วถ้าใครหลับไปตั้งคนจะไป อ่าบ่ทันแล้วรถข้างหน้าเขาเจ้าเบรกแล้วไปแล้ว โอ้จราจรติดขัดครับพี่น้อง ต่างคนต่างฝ่าวครับฝนตกค่ำครับ โอ้รถพ่วงกับแก่ดินนี่เขาครับ รถพ่วงรถสิบล้ออะไรครับ ช่วงนี้ครับ งานเยอะครับงานยังมาเยอะหน้าฝนครับ ลมมาละ ลมกำลังมาครับ <coughs> โอ้ละ เมื่อถือคือว่าอะไรพี่น้อง สาว น้ำมาจ้า น้ำเปรี้ยวมาจ้าพี่จ้า น้ำเปรี้ยวมาจ้า เออมารยาทดีไปหาไหวพวกนั้นหาไหวคันนี้ไหม สาวฮ่อกระโปรงกระโปรงกระโปรง กระโปรงเพื่อกระโปรงเพื่อ เอาเอาเอา โอ้เขาหลีกมอไซค์ ใช่ละ จ้าเอ๋ ไปแล้ว โอ้ย ฝนตกค่ำเด้อภาษาวเด้อพุ่นผู้หนึ่ง กระโปรงเพื่อเบือบยุ่น สาวขายนมครับ นางน้องนางน้องเออกระโปรงนี่เพื่อ โอ้หลังเลิกงานรถไหลครับพี่น้อง โอ้ยสาวคนหนึ่งวันโอ้ย วัน กระโปรงพื้นเบือบอยู่วัน วันกระโปรงพื้นเบือบพื้นเบือบอยู่ บ่เหลือ บ่เหลือแท้ๆละเด้อเมื่อแรง ตกห้ำแท้ๆ ฝ่ามากครับมาจุ่มมันอยู่นี่เลยบัดนี้ รถติดเป็นสายแล้วบัดนี้ ตลาดหนองแวง เงาเป็นขบวนรถไฟแล้วบัดนี้ หกล้อก็ไรครับ รถพ่วงก็เยอะครับ หกล้อสิบล้อพ่วงครับมีหมดครับช่วงนี้ครับ งานเยอะครับสารคามครับเมืองสารคามในงานงาน งานออกหน้าฝนครับ โอ้โหรถคันนี้ก็เท่แล้ววะ ไปไปให้ไปก่อนให้ไปก่อน ลองรถคันนี้นะพี่น้องเบ้ย โคตรแจ่มเลยอ่ะ อ่า งามเดี๋ยววะ นะ เจ้าอีแม่เลยวะเนี่ย ไม่จ้า ไม่จ้าอะไรได้รถแบบนี้ไม่จ้า โอ้งามมาเถอะเลยไหม ตรงยงไปตะครับดีเลยพี่น้อง ฟอร์ด Raptor ครับ Raptor อันนี้จะจะเป็นน่าจะ Raptor แล้วเนี่ย มึงรอครับ รอยี่สิบนิ้วเขายังนิ้วบ่เขาหยิบสองบ่ โอ้ยงามขางามเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยังได้สิมีปัญญา งามงามงาม โอ้ยมี ไม่แห้งกว่าเนี่ยมึงเรียบร้อยมาเลยเนี่ย เมียกระเตียเลย อ่ารถเสียท็อปกับเรียนด้วยกันครับบ้วนอ่ะ ท็อปแท็บหกล้อไฮโลครับ โอ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ย รถติดปันยังครับ ซื้อกับเขากับน้ำครับเนี่ยมาแรงครับก้อนเขาบ้านครับ กสิติดจังสี่แบบเกือบทุกมือครับ เมื่อนี้ตำรวจว่ามาครับ เมื่อนี้ตำรวจมานี่ทางลงอยู่ครับ ตำรวจยานฝนห้ำครับวันนี้ครับ ฝากคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมเราเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมฝากติดตามและคอมเมนต์เข้ามาครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องอุ้ยสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องอุ้ยดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ อย่างไรครับนี่ละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ